สวัสดีเจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีคนไทยทุกคนนะคะ แล้วก็คนไทยที่อยู่จังหวัดพะเยานะเจ้า วันนี้อ่า ดิฉันข้าเจ้า เจ้าดีกว่าเนาะ เป็นคนพะเยาเจ้าอ่ามีโอกาสได้มาทำงานในประเทศฮังการีในเมืองบาลาฟูเลสนะคะเอ่อวันนี้ขอเป็น อี พี หนึ่งนะเจ้าจะมาขอแนะนำแนะนำตัวเองก่อนว่ามาได้ยังไงมามาทำอะไรที่นี่นะคะ มาได้กี่วันกี่เดือนแล้วทำงานอะไรอะอย่างจะได้จะได้อีนะเจ้า แล้วก็จะมาอามาไล่มามาดูการใช้ชีวิตของในฮังการี ชีวิตประจำวันของเฮาการไปทำงานในที่ทำงานเป็นยังไงเพื่อนร่วมงานเป็นจะใดมีความสุขหรือว่าทุกข์หรือว่างานหนักงานเหนื่อยงานอิดมันมีอะไรอย่างทุกๆสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวนะเจ้า ก็จะเปิดช่องอ่าอ่าสาวเหนือในเนาะ อันนี้ขอเป็น อี พี ที่แนะนำก่อนนะเจ้า จะได้ก็ขอฝากให้คนเหนือและคนไทยที่สนใจอ่าชีวิตของคนทำงานในประเทศฮังการีในทวีปยุโรปนะเจ้า ช่วยติดตามขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ